โอเคครับ วันนี้สวัสดีครับก็ จะมา รีวิวให้ชมดูนะครับ ผมยังไม่ได้ขายนะครับ ก็ ผมก็เลยคิดนะทำ YouTube เองไง ก็ ทำอะไรดีๆเนี่ยก็ ผม จะทำ คลิปเป็นอย่างๆก่อนนะครับ ก็ ผมเนี่ย ผมได้ตู้ลำโพงแบบมา เพราะว่ามันรุ่นเก่าอะนะ ก็ อันนี้อะไร แอมตัวเนี้ยซื้อมาตั้งที่275 บาทนะ แอม รุ่นชื่อรุ่น Lp 838 นะ อันนี้ตัวรับบลูทูธนะ อันนี้อะไรนะ อันนี้ตัวซับวูฟเฟอร์นะ ก็ อันนี้ต่อเสียงกลางนะ ผมจะบอกนะครับว่า ผมรายละเอียดให้ดู ผมจะใช้ดอก10 นิ้วนะครับ เป็น ดอกซับเบสนะ ก็ ถือว่ามันเสียงดีมากนะ ก็ ส่วนไอ้ที่2นะครับ เป็นเสียงกลาง เสียงกลาง เป็นดอกลำโพงนี่ก็ 6.5 นิ้วนะครับ ส่วนอันที่3นะ จะเป็น ดอกแหลมนะ มา ผมมัน รุ่นนี้นะครับ มันจะมียี่ห้อหรือเปล่านะครับ ลองดูก่อนนะ ก็อันนี้ช่องลมออกนะ ผมจะขอเทสสัก2เพลงนะ ผมจะมาเต็มแล้วครับ ผมจะใช้ตัวตับอีกเครื่องนะ ก็ ผมใช้เพลย์ลิสต์เองนะ นี่ครับ <laughs> เสียงผมชัดเลย ให้ฟังเสียงเบสก่อนนะครับ ผมจะ ถือครับ ผมจะถือไว้นี้นะครับ ก็ บังไมค์ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวผู้ชมไม่ได้ยินนะ เนี่ยอะไร ดอกกลางมันก็ยังต่ำๆครับเลยครับ ต่ำครับ โยกโยกโยกกันเลยจะเปรตนี่นะ มันต่ำๆอยู่นะ เสียงกลางครับ ชื่อบลูทูธชื่อว่า B09 นะ ผมเนี่ย จะลองเทสให้ดูนะครับ ก็ จะลองวัดเบสดูนะครับ ว่าได้ไกลไหม ลองวิ่งดูนะครับ ไกลได้แค่นี้นะ 9 ถึง 10 ปีนะ ลำโพงก็ได้ ดังไกล 10 เมตรเท่ากันนะ ผมไม่ได้เปิดให้ชาวบ้านหนวกหัวนะครับ โอเคครับ ก็ ผมจะลองเทสอีกเพลงหนึ่ง จะวัดอีกครั้งหนึ่ง ว่าลำโพงดังไกลเท่าไหร่กี่เมตรนะครับ โอเคครับ ลำโพงได้ครับ ลำโพงมันดังไกลนะ สัก20 เมตรนะ ดังไกล15 ถึง 20 เมตรนะ สำหรับลำโพงดอกเนี้ย จะเร่งเสียงเบสเสียงกลางนิดนึงนะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอามาแชร์ให้ชมก็แน่นๆนะน่าจะมีประโยชน์บ้าง มากกว่าน้อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ